สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์มตำรวจบ้าน ขอรายงานตัวครับ ครับมื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึงพี่น้อง ตำรวจบ้านที่พาพี่พาน้องมาติดตาม ไร่นาสวนผสมแหละพี่น้อง หรือว่า อีกชื่อหนึ่งเพิ่นก็เอิ้นว่า โคกหนองนาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็แดดดีดีพี่น้อง ตำรวจบ้านก็ได้มีโอกาสมา สวนแม่ป้าแหละพี่น้อง ก็เลยมา อัปเดตเรื่องเล่า พืช ต้นไม้ที่อยู่ใน สวน ของเพิ่นเนี่ยพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็น ช่วงที่ว่ามีฝนตกลงมา4 5 5 5ล่ะพี่น้อง ก็แห้งเติบเฮ็ดให้ต้นไม้ต้นไร นี่ครับ เขียวกะจี วันนี้ก็แดดดีดีพี่น้องนี่แดดดีครับ น้ำโซลาร์เซลล์ก็ไหล เต็มท่อพี่น้องเนี่ยไหลแห้งๆตำรวจบ้านก็ มีโอกาสแวะมาทางนี้ก็เลย เข้ามา ถ่ายคลิป อัปเดตให้พี่น้อง เบิ่งนำกัน นี่ครับ น้ำ โซลาร์เซลล์เด้อพี่น้องนี่ ไหลแห้งแห้งพี่น้อง แดดดี ต้นไม้ต้นไร อยู่ข้างหัวข้างสวน ข้างบ่อ ได้รับฝนพี่น้อง ฝนมันตกช่วงเนี้ย ก็เลยเขียวดีพี่น้องเขียวดีแล้วก็ตามมาด้วยหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ ตามมาด้วยหญ้า หญ้างามงามช่วงนี้พี่น้องนี่ หญ้าอยู่ในไร่ ตำรวจบ้านก็มาเอา ต้นกล้วยพี่น้องนี่ครับ มาเอาต้นกล้วย ที่เพิ่นตัดไว้เพิ่นเอา เครือมันไปล่ะพี่น้อง เพิ่นตัดเอาเครือมันไป ตำรวจบ้านก็เลยได้มาเอาต้นมันพี่น้อง ต้นมัน เอาไปให้งัวเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปเป็นอาหารเสริม คู่กับ หญ้าของเฮาเลยพี่น้อง เฮาก็ได้มาเอาอยู่ในสวน แม่ป้านี่ล่ะพี่น้อง ซึ่งเป็นญาติของ แฟนตำรวจบ้านนี่ล่ะ กล้วยเพิ่นงามงามพี่น้องนี่ กอหนึ่งกอหนึ่ง หาต้นหกต้นมันก็ย้อนออก เดี๋ยวนี้ก็เหลืออยู่กอหนึ่งก็ สองสามต้นพี่น้อง ตำรวจบ้านก็เลย มาเอาท่อนกล้วยพี่น้อง มาเอาท่อนกล้วย ไปให้ งัวเด้อพี่น้องเด้อ ไปงัว เป็นอาหารเสริม กินยาแล้วก็เฮาก็สับท่อนกล้วย มุนๆนะพี่น้อง สับให้เพิ่นกิน ปรากฏว่ากินดีดีพี่น้องกินดี กล้วยป่าใด ที่มันหกๆ อันเพิ่น บ่เอาเฮ็ดปุ๋ยหรือว่าเพิ่น บ่เอาถิ่มละพี่น้องถ้ามันหกหลาย เฮาก็ไปขอเพิ่นพี่น้องไปขอเพิ่น ขอเพิ่นเอามาให้งัวเฮา มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา ฟังทั้งสวน ก็เลยสิพาพี่พาน้อง มาเบิง บักสีดาพี่น้องบักสีดา ที่ตำรวจบ้านได้ แต่งสาวไว้ล่ะพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่ง กล้วยเพิ่นงามงามพี่น้อง ป่าไม้ กะงามพี่น้องบ่ว่าสิเป็นต้นพะยุง ต้นยางนาจังซี้พี่น้อง ช่วงนี้ฝนมันตกมันก็เลย เขียวชอุ่มพี่น้อง ตำรวจบ้านที่พามาเบิง ต้นบักสีดาที่ตำรวจบ้านได้แต่งกิ่ง แต่งสาวไว้ล่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันตกก็เลยบ่ใครได้มาดู น้ำก็บ่ใครได้หด อาศัยน้ำเทวดาพี่น้องน้ำเทวดา หดให้ นี่ครับพี่น้องเบิ่ง หลังจากที่เฮา แต่งสาวแล้วเด้อพี่น้องนี่ ช่วงนี้ ยอดบักสีดาของเฮานี่ กำลังสิปงออกมาหลายแล้วพี่น้อง ปงออกมาหลายแล้ว อีกจักหน่อย ให้มันมีกิ่งมีงา หลายๆแล้ว เฮาก็จังค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงว่า มันสิมี ลูกมีผลบ่ หลังจากที่มันออกดอกแล้ว มันสิติดลูกติด หน่วยให้เฮาบ่ ถ้าเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ปุ๋ย ขี้งัว ตำรวจบ้านเอามาใส่ไว้ให้นี่ แล้วก็ห่มดินให้พี่น้อง ปรากฏว่ามันความชื้นมัน ดีดีพี่น้องความชื้นโอมความชื้นได้ดี เฮ็ดให้ผักสีดาเฮาเนี่ย แตกกิ่งแตกงา เร็วพี่น้องกิ่งแตกงาเร็ว อีกประมาณ บ่เกินเดือนหนึ่ง ก็คือสิออกดอก ให้เฮาเห็นหมากน้อยๆมันล่ะพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้ก็สิมีแมงกินนุ่นพี่น้องแมงกินนุ่นมากินใบมันพี่น้องนี่ เพราะว่า เพิ่นบ่ได้ฉีดยาพี่น้อง แปลงนี้เพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าสิเป็นอิหยังก็ตามอยู่ในสวนเพิ่นนี่ บ่มีสารเคมีกำจัดแมลง เพิ่นสิปลูกแบบ ตามมีตามเกิดพี่น้อง ให้พืชมันเกื้อกูลกัน ปลูกหลายๆพืชหลายๆอย่าง อยู่นำกันพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นต้น นี่พี่น้อง ยางนาจังซี่พี่น้อง ต้นกล้วยจังซี่ เพิ่นก็สิเอาต้นบักสีดามาสับ กลางต้นพะยุงจังซี่พี่น้องนี่ เพิ่นก็สิเอามาสับไว้ ปลูกให้มันอยู่นำกันพี่น้องปลูกป่านำแล้วก็ ปลูก พืชผลนำ นี่ครับ กล้วย มักสีดาต้นพะยุง ก็อยู่นำกันพี่น้อง หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ให้มันเกื้อกูลกัน ให้มันอาศัยกันพี่น้อง นี่ครับ ต้นพะยุง ต้นบักสีดากล้วย ต้นบักชมพู่นี่พี่น้องนี่ ต้นบักม่วงต้นบักฮุ่งบักกอ เป็นกระปลูกไว้ในพื้นที่เดียวกันพี่น้อง หลายๆ พันธุ์หลายๆอย่าง นี่ครับ ต้นบักฮุ่งต้นบักกอเฮานี่ละพี่น้อง ปลูกปน กันไว้ เพิ่นบ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้อง ปลูกให้มัน ได้กินหมากซื่อๆ มันเหลือนกเหลือกา เจ้าของก็จังค่อยได้กินพี่น้อง ช่วงนี้ใบมันสวยๆพี่น้องใบสวยๆ เพราะว่า แมงกินูนมากินพี่น้องนี่แมงกินูนมากินต้นบักสีดาเพิ่น นี่ครับ มันก็กำลังออกดอกกำลังออกหน่วยน้อยพี่น้อง กำลังมีดอกกำลังมีหน่วยน้อยๆเนี่ยพี่น้องนี่ หลายหลายพี่น้องดกอยู่เด้ แต่ว่าใบมันอยากสวยๆแน่ เพราะว่าแมงกินูนกินมัน นี่ครับ ต้น บ่ใหญ่ปานใดเด้บักสีดาเพิ่น ปลูกได้2 ปี แต่ว่ามันบ่มีการได้แต่งกิ่งพี่น้องบ่ได้แต่งกิ่งแต่งงาจักเที่ย ตั้งแต่ปลูกมา ก็เลยเฮ็ดให้ต้นมันเนี่ย ค่อนข้างที่สูงพี่น้องค่อนข้างที่สูง คันเฮาแต่งกิ่งแต่งงามันไว้นี่มันก็สิเป็นพุ่ม งามแหละพี่น้อง ต่อไป ตำรวจบ้านนี่ก็สิแนะนำเพิ่น ให้เพิ่นได้เฮ็ด ตาม YouTube ช่องอื่นๆที่เพิ่น ให้คำแนะนำมาพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง มันก็มีหมากไปเรื่อยๆได้พี่น้องเนี่ยแต่ว่า เฮากินบ่ทันก็ได้เน่าไป แล้วก็เฮาบ่ได้ห่อพี่น้องบ่ได้ห่อ แมงวันทองมันก็เลยเจาะพี่น้องแมงวันทองก็เลยเจาะตั้งแต่น้อยๆพุ่น นี่ครับที่มันเหลือ จากนกจากกาได้พี่น้องเด้อนี่ สีดานี่ สุกแล้วนี่พี่น้องพอกินแล้ว อันนี้กามาเว้าให้พี่น้องฟัง ว่าการปลูกพืชผสมผสาน หลายๆอย่างเนี่ยมันก็ดีอย่างหนึ่ง พืชตัวหนึ่ง บ่ได้กิน พืชตัวหนึ่งก็อาจสิได้กินจังซี้พี่น้อง ตอนนี้ มันบ่ได้ขายดอกพี่น้อง เพราะว่าเจ้าของเพิ่นน่ะ เพิ่นก็มีอายุหลายแล้วเพิ่นบ่มีกำลังวังชา สิมาเฮ็ด สิมาปรับปรุง การซื้อการขาย เพิ่นก็แค่ดูแล สับหญ้าเล่น ถางหญ้าเล่นไปมื้อๆพี่น้อง เพิ่นบ่มีองค์ความรู้ที่สิมา ปรับปรุงดูแล ต้นพืช ต้นผลไม้ที่เพิ่นปลูกไว้ล่ะพี่น้อง นี่พี่น้องเบิ่ง บักสีดาเพิ่นปลูกได้6 เดือน7 เดือนนี่พี่น้องนี่ กำลังเป็นหมากเต็มเลยพี่น้องนี่ กำลังเป็นหมากเต็มเลยพี่น้องนี่ต้นน้อยๆ ประมาณ7 เดือนถึง8 เดือนนี่แหละพี่น้องนี่ กำลังเป็นหมากน้อยท่อนิ้วก้อยนะพี่น้องท่อเหรียญบาทนี่แหละ อีกจักหน่อยก็ คือสิได้ห่ออยู่ ระบบน้ำเพิ่นก็ดีพี่น้องนี่ ระบบน้ำก็ดี แต่ว่ามันบ่มี คนสิมา เปิดน้ำ เป่งน้ำใส่ ต้นบักพร้าวให้เพิ่นล่ะพี่น้องอยู่ทั้งขอบ เพิ่นก็ปลูกต้นบักพร้าวไว้เบิดพี่น้องนี่ ปลูกอ้อมเลยเด้พี่น้องอ้อมให้เพิ่นเลยเด้ แต่ว่าปรากฏว่า ต้นพร้าวมันบ่งามพี่น้องปลูกมา3 ปีแล้ว ต้นบักพร้าวพอ ท่วมหัวนี่ล่ะพี่น้อง มันบ่ใหญ่ กกมันบ่ใหญ่เท่าแขนเท่านี้ล่ะ เพราะว่าเพิ่นขาด ความรู้ ก็เลยเฮ็ดให้ต้นบักพร้าวบ่ใหญ่ ตำรวจบ้านก็ได้ มาทดสอบ อยู่ฝั่งพู้นต้นหนึ่งพี่น้อง มันไกล ก็เลยบ่ไปเบิ่งดอกเพราะว่าฝนมันตกอยู่ เพราะว่าเฮาเหลียวเบิ่งก็ ปรากฏว่าเขียวดีอยู่ต้นบักพร้าวต้นที่เฮาพรวนดินให้ ห่มผ้าให้ แล้วก็เอาปุ๋ยขี้งัวมาใส่ให้พี่น้อง นี่ครับ แต่ว่าต้นกล้วยเพิ่นนี่งามหลายพี่น้องงามงามเนี่ย ตัดทิ่มกอหนึ่ง4 ต้น5 ต้นแล้ว ยังยั่งอยู่เนี่ยพี่น้องจงไว้กอละ2 ต้น3 ต้น เพิ่นก็บอก ให้ตำรวจบ้านนี่ล่ะ มาเอา หนอมัน ตัดแล้วมันก็ปงขึ้นใหม่พี่น้องก็เลยมาเอาหนอมันดิ มาเอาต้นมัน เอาไปให้งัวพี่น้องเอาไปให้งัว ครับสำหรับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อฝากกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ ตำรวจบ้านก็จะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆออกมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง คือเก่าล่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ ให้ถือลอตเตอรี่ รางวัลที่1เด้อพี่น้องเด้อสู่ผู้สู่คน มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนพี่น้องสวัสดีครับ